เลื่อยชัก tanzu มาครับ วันนี้เรามาเจอกับ tanzu กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดู เลื่อยของ tanzu นะครับ นี่นะครับ ซื้อมาก็จะมีกล่องแถมมาให้นะครับ ข้างในก็จะเป็น นี่ชุดเลื่อย ตัวนี้ซื้อมาพร้อมกับแบตนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ก็ได้ตัว นี้ นี่เป็นแบต แบตสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา ขนาดจุเท่าไหร่ นี่ที่ชาร์จ แล้วก็มี ใบเลื่อย ก็จะมีเลื่อยไม้ได้นะครับ แล้วก็เลื่อยเลื่อยเหล็ก อันนี้คือใบเลื่อยนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าใบไหนเลื่อยไม้เลื่อยเหล็ก ให้เราดูมันจะมีชื่อบอกครับ อันนี้บอกว่า for wood สำหรับไม้นะครับ ส่วนนี้ metal คือสำหรับเหล็กนะครับ หรือถ้าไม่งั้นเราดูจากคมมันก็ได้ครับ นี่ ถ้าเลื่อยไม้มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเลื่อยเหล็กจะเป็นทีๆแบบนี้นะครับ นี่คนละสีกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการใส่ใบมีดนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีช่องอยู่นะครับ ให้เอาใบมีดใส่ไปตรงช่องนะครับ ช่องนี้ ใส่ไปมันจะใส่ไม่เข้านะครับ ให้เราบิดตรงนี้ก่อน พอบิดตรงนี้เราก็ดันเข้าไป มันก็จะเข้านะครับ ดันนี้เข้าไป ก็เปิดนี่มันก็จะตึงแล้ว มันโยกเยก ครับ ต่อไปก็จะเป็น ใส่แบตนะครับ แล้วก็กดใช้งานนะครับ นี่ เวลาใส่แบตเข้าไปแล้วพอเรากด ทำไมมันกดไม่ได้ ไม่ไป ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ นี่ตัวนี้ นี่ตัวล็อกนี้ ถ้าเรากดตรงนี้ออก มันจะเป็นการปลดล็อกนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้ นี่ก็จะขยับ แต่ถ้าเรากดกลับไป มันจะกดไม่ได้ เป็น safety นะครับ มาลองตัดกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจาก วัสดุที่ตัดง่ายๆก่อนครับก็คือต้นกล้วยนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ตัดง่ายมากครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นกิ่งลำไยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดดู ดูความหนานะครับ ประมาณ เกือบเกือบข้อมือหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับต่อไปเรามาดูต้นยอดฮิตนะครับ เป็นต้นกฐินนะครับ เดี๋ยววัดดูครับ นี่ครับ จับวงไม่ได้เลยนะครับ ให้ดูต้นต้นสูงอยู่นะครับต้นกฐิน เอา ครับเราจะมาเริ่มตัดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลาตัดนานหน่อยนะครับ ตัดทีนี้สะเทือน หมาถึงกับร้องเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เรียกว่าน่าจะปราบเซียนเลยมั้งครับเนี่ย อันนี้จะเป็นไม้ ไม้หน้าสามหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ เป็นไม้ที่เขาเอามาทำ แปรบ้านทำหลังคาครับ เราจะมาลองตัดดูดูความหนานะครับ หนาประมาณ สองข้อนิ้ว มาลองตัดดู นี่ครับเรียบร้อยครับ ตัดได้เนียนเลยนะครับ นี่ สุดยอดจริงๆครับ ของเขาดีจริงๆครับ tanzu ครับผม เมื่อกี้เราตัดไม้ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองตัดเหล็กดูครับ อันนี้จะเป็นเหล็กกล่องนะครับ ขนาดหนึ่งคูณหนึ่ง เรามาลองดูกันครับว่า ตัวนี้จะตัดได้ไหมครับ อืมเลื่อยเหล็ก นี่ครับเรียบร้อย โอ้ร้อนอยู่นะครับเนี่ย ตัดได้เนียนกริบเลยครับโอ้โหสุดยอดจริง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มร้อนนิดนึงนะครับ อุ่นๆเนื่องจากอากาศร้อนด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาชั่งกิโลให้ดูเลยนะครับว่าหนักเท่าไหร่ เฉพาะตัวเครื่องเปล่าๆนะครับอันนี้มีใบมีดด้วย นี่ครับ หนักประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ แล้วถ้าแบต ตัวนี้ ยี่สิบเซลล์ ก็จะเป็น สองกิโลกว่านะครับผม ถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวครับ ตัดทีนี่กล้ามขึ้นแน่นอนครับ
ข้อดีข้อเสียนะครับ หลังจากที่ได้ใช้งานมานะครับ ข้อดีก็คือพกพาสะดวกครับ ใช้งานง่าย มีน้ำหนักเบานะครับ ใบมีดคมครับ เปลี่ยนใบมีดง่ายมาก แค่หมุนครับ มีการรับประกันหนึ่งปีนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาครับ ให้ติดต่อร้านนะครับ ทางร้านก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะครับ ตัดไม้ก็ได้นะครับ ตัดเหล็กก็ได้ การใช้งานต้องเลือกใบมีดให้ถูกกับวัสดุกับที่เราจะตัดด้วยนะครับ ข้อเสียนะครับ ใช้ตัดไม้ขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากใบมีดนั้นมีขนาดเล็ก ใช้ไปนานๆนะครับ ทำให้เมื่อยมือได้ครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมครับ ตัวอุปกรณ์นะครับเป็นพลาสติกนะครับ ถ้ามีความร้อนมากๆครับ อาจจะละลายได้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ